ครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหล่พารวยครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้สิริน้ำพาทุกท่านไปตามตัวเลขและแนวทางของเจ๊เอี้ยง ตัดแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เอฟ ซี ตัดส่งมาให้เจ๊เอี้ยงแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเฮาสิไปนำไปเบิ่งว่า ตัวเลขที่ เอฟ ซี เพิ่นตัดมา แนวโน้มแนวทางออกไปทางใดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านใดเข้ามาแล้วขอกำลังใจในเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทั้งช่องแหล่พารวยน้ำเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่หลายสียายห้างครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไปไปเบิ่งตัวเลขและแนวทางที่ เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้เจเอียงเดี๋ยวเจเอียงบ่จะเบาจ๋าสู่ฟังครับพี่น้องน้ำแหล่พารวยมากครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เอียงครับสวัสดีเจเอียงครับ
อ่าสวัสดีค่ะอันนี้ช่องแหล่พารวยค่ะ
สวัสดีงามๆพี่น้อง ครับ
อ่ามื้อนี้ก็ตามนัดเนาะ เอฟ ซี เพิ่นตัดให้
ตัดมาแล้วที
อ่าเพิ่นตัดมาแล้ว มันก็สิมีในสูตรกับอ่านอกสูตรแดกับตัวหลุดแดเพราะว่าเราว่ามัน อ่ามันเอาตัวหลุดสูตรมาใส่ อ่าเอาตัวหลุดสูตร มาใส่ในสูตร เลยเป็นเป็นหลุดครึ่งหนึ่งบ่หลุดครึ่งหนึ่งเราก็เลยจับอ่า
เอาง่ายๆว่า
ในสูตรแด เอาตัวหลุดขึ้นมาจับนำกันแท้แบบเนี้ยจ้ะ
อืม เป็นสองสูตร มาร่วมกัน
แม่นบ่แม่นมันเป็นเลขที่เฮาว่าเลขดับ
อื
อ่าเฮาว่าเลขดับ
ม
บัดนี้ อ่ามันสองรอบแล้วมัน บนมันดับบ่อยู่
อืม
สำหรับบนน่ะดับบ่อยู่เราก็เลยเอา
อืม
อ่าเลขเด่น เลขเด่นในสูตร
ของเพิ่น
ไปจับใส่เลขดับ
อืม
นะ เราก็เลยจับผสมกันเลยกับเลขดับกับเลขบ่ดับ
อ่า
นี่นะ
จับมานั่นนั่น
อ่าจับมาเลยแล้วว่าอ่ามันอยากหลุดดีนักเลยจับมาใส่เลยจ้ะ
ตำหมวดใส่กันเลย
แม่นเราก็เลยจับมาใส่กันกับอ่าเลขบ่ดับเลย
อ๋อ
มันก็เลยสิเป็นอ่ามีในสูตรแดอ่าเป็นตัวดับแดอ่าจ้ะแล้วว่า
อ่า
ก็บ่ต้องตกใจจ้ะเราก็จับไป เอ่อ แบบ <coughs> เราก็ว่าเรามั่นใจแล้วนั่นน่ะจ้ะ
เออ
แต่ว่ามันสิส่ำใด เราก็บ่รู้เนาะจ้ะเนาะมันเป็นเราเป็นแนวทางเบิ่งเพราะว่า
แม่น
จับมาแล้วเราก็ยังทันละเสี่ยง
ธรรมดาแหละครับแนวทางมันมีเขาไม่รุดเนาะ
แม่น แม่นเราก็ ยังทันละเสี่ยง แต่ว่าถ้าปล่อยไปแล้วถ้ามัน
เจ๊
เอ่อเราเราฝันเบิ่งว่ามันฝันดีบ่ฝันเข้าบ่เราก็จะมาบอกอีกว่ามันเข้าบ่ ถ้ามันบ่เข้ายังไงเราก็จะมาบอกจ้ะ
อืมแต่มื้อนี้
ก็เนาะ
มื้อนี้เอาเบิ่งสูตรตัดไปซะก่อน
จ้ะเบิ่งเราตัดก่อนเนาะ
แต่บ่ทันได้เสี่ยง
จ้ะยังทันละเสี่ยงจ้ะเราส่งมาบางค่ำๆเนี่ยเพราะว่าเราโทรมานัดแล้วว่าอั่น
อืม
จะให้ตอนเย็น
อ่า
มันก็เลยบ่มีเวลาเสี่ยง
อืม มาเบิ่งกันพี่น้อง ว่าเพิ่นสิตัดออกมารูปแบบใดครับ แอดก็บ่ทันเห็นด้วยกันเขียนครับเขียน
ต้องเขียนบ่ อ่ะ อันที่หนึ่งเนาะ
แม่นครับ
หนึ่ง อ่ากยได้เนาะโอ้ กย หกห้า อืม F C ตัด บน
ตัดแล้วเพิ่นก็ส่งมาค่ำๆนี่แหละติ
อ่า อ่ามันก็บ่มีเวลาแล้วเนาะเราก็ส่งมาให้เขากะ มาใส่เลย มันหลุดเราก็เลย
อืม
เป็น เป็นใจบ่ดี <laughs> เราก็ว่าสิบ่ตัดให้ดอกแต่ว่าเราก็
อืม
ตัดให้คือเก่าจ้ะ ห้า
มีฮอดตัวกันหมดเลยพี่น้อง
จ้ะ แปดแล้วก็ เจ็ดสี่
อืม มาลุ้นกันพี่น้อง <coughs>
อ่า อ่าเป็นจังไดถ้าเสี่ยงเข้าจังได อ่าเหลืออีกหลายวันอยู่จ้าเดี๋ยวเสี่ยงก่อนนะจ้าเด้ออย่าเพิ่งจัด เราก็อย่าเพิ่งจัดเอา
ติ๊งตองติ๊งตองมาแล้วพี่น้อง <laughs>
เจ็ดสี่ อ่า มาดูกัน
เออ
อ่าเป็นจังไดอันนี้เห็นบ่เนาะ
โอ้อันนี้ อันนี้เขียนใหม่ครับเขียนใหม่
เห็นไหมเนาะ
แม่นครับ
กัน
เขียนออกห่างๆกันนะครับตัวนี้สองตัวมันติดกัน
หนึ่งแปด เจ็ดสี่
อืม
อ่าตัวเดียวกันนะจ้ามันหมุนอันนั้นใส่กัน
เอา ตัวเดียวกันนะพี่น้อง ตัวเดียวกันแต่ว่า
จ้า
บางหัน
อันนี้กาออกซะ
สี เมจิกมัน มันจะไงจังหน่อย
นี่จิกมันเลอะ
มันจะชัดเจน
จ้า
เลขพันตัดออกมาครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านว่าที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นเลขบนเด้อพี่น้องเด้อว่าสู่กันฟังซะก่อน
จ้า อ่าแล้วตัดบนจ้า
อ่า
แต่ว่าเราเราจะบ่ทิ้งเจ็ดคือเก่าแต่ว่าเราหังสิไปจับแบบว่าเจ็ดหนึ่งนี่คือหนึ่งเขาดับ
อ่า อืม
หนึ่งในสูตรดับ เราเอาตัวเด่นไปจับใส่ตัวดับเลย
อืม
ตัวนี้แปดดับ
อืม
แล้วยังคงอยู่ที่เจ็ดคือเก่า
อืม
เราก็ไปเอาเจ็ดไปใส่ตัวดับ
อืม
เนาะ
แม่น
เอาเจ็ดไปใส่ตัวดับตัวหนึ่งจ้ะ อ่าตัวนี้มันจะมีในสูตรจ้ะ
เจ็ดหารอยู่ในสูตรอยู่แล้วเนาะ
จ้ะ อ่าอันนี้ เราก็จับมาใส่พวกอ่า เลขดับจับมาใส่กัน
อืมก็มีเจ็ดหนึ่ง
อ่า
แปดหนึ่งเจ็ดห้าตัวกันก็มีหนึ่งแปดเจ็ดสี่ครับพี่น้อง
แม่น
ของเพิ่นเนาะเพิ่นจะตัดออกมารูปแบบนี้
อ่าตัวกันนี่สำหรับผู้มักอ่ะก็หยิบได้จ้ะถ้าบ่มักเฮาก็ผ่านบ่เป็นหยัง
ตัวกันก็เอาก็ได้บ่เอาก็ได้แต่ว่าเฮ็ดเฮ็ดขึ้นมาเพื่อกันไว้
แม่น แม่นเลากันไว้แต่ว่าบ่พื้นว่าธรรมดาคันกันไว้เพิ่นถ้าเพิ่นฝันดีเพิ่นก็ต้องซื้อคือเก่าจ้ะ
อืมแล้วกันไว้ อืม
สิมีอ่าสิมีเอ่อผู้เสี่ยงให้อยู่จ้ะยังหันละเสี่ยงนะจ้ะเลขยังหันละเสี่ยง
อ่า
เพราะว่าเราตัดแล้วแล้วเราก็ส่งมาเลยเราก็ยังหันละเสี่ยง
แล้วก็ยังบ่ได้เสี่ยงคือกัน
อ่าเพราะว่ามันมื้อนี้วันที่ยี่สิบห้าแล้วเนาะยี่สิบห้าละมันก็เลยเราก็เลยฟ้าวมามือบ่ทันละมีผู้เสี่ยงเอ่อสำหรับท่านผู้ชมท่านใดเสี่ยงแม่น
ยี่สิบห้า อืม
เสี่ยงเข้าฝันจำได้อ่าลองเบิ่งได้จ้า
ไปลองเสี่ยงเบิ่ง
แม่นลองเสี่ยงเบิ่งแต่ว่ามื้อนี้เราก็สิให้มือเสี่ยงเราเสี่ยงอยู่คือเก่าหั่นล่ะ
มื้อนี้เราก็สิเสี่ยงคือกัน
ว่าเพราะว่ามันมันหัวตะมามื้อแรกหัวตะมามื้อนี้
เราก็มาฮอดค่ำๆนี่แหละ
อ่ายังหันละมีเวลาเสี่ยง
<laughs> บ่ทันได้นอนอยู่
อ่าสำหรับอ่าเจ็ดหนึ่ง
อ่า
สำหรับเจ็ดหนึ่งอ่าเราก็มีความฝันให้อันนี้ตรงตรงกับอ่าอาจารย์แหล่เราฝันอยู่ฝันต่องวดจะคันจะฝันต่องวดแบบแบบที่เพิ่นว่าเอาเนื้อมาให้เลี้ยงเลี้ยงวันเกิดบัตรประชาชนนั่นแหละจ้ะแบบเดียวกัน
อ่า อ่า
แต่ว่าอันนี้เพิ่นให้เห็นเป็นตัวเลขไปเลย
อืม
แต่ว่าก็บ่ได้ก็บ่ได้ว่ามันแม่นมันบ่แม่นเด้อจ้ะเพียงแต่ว่าให้เป็นแนวแค่แนวทางฟังไว้
แม่น
อ่าขึ้นไปกราบปู่
อ่า
อยู่เทิงภู
<coughs> อ่า
ขึ้นไปแล้วมันเป็นห้องกระจกเพิ่นว่า
อ่า
มันเป็นห้องกระจกไปสามคน
อ่า
เอ่อมีอาจารย์แหล่แล้วก็มีเจ๊เอี้ยงแล้วก็มีลูกสาวผู้หนึ่ง
อืม
บัดนี้ขึ้นไปเทิงภูไปกราบเพิ่นมันเป็นห้องกระจกเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นเหมือนศาลานะแต่ว่าก็มองเห็นมองเห็นอยู่ในกระจกไปเลย
อืม
แต่ว่าเข้าไปนี่ว่าสิเข้าไปมีผู้หนึ่งบอกว่าเข้าบ่ได้
อืม
อ่าคันเข้าบ่ได้ขอกราบข้างนอกได้บ่
อ่า
แต่ว่าเหลียวเข้าไปในกระจกนั่นคือเหลียวเห็นเพิ่นแล้ว
<coughs> อ่า
เพิ่นขดแบบสมาธิจังซี้จ้ะ
อ่า
เพิ่นเพิ่นขดอยู่อ่าสองตนเนาะเพิ่นผัวกับเมีย
แม่นแม่นแม่น
แล้วเพิ่นก็เหมือนค่ายสมาธิน่ะขดไว้แต่ว่าเพิ่นบ่ลืมตาเด้
อ่า
เพิ่นหลับตาแต่ว่าเพิ่นนิ่งเราก็เลยลุกอ่าสามคนก็เลยก้มลงกราบ
อ่า
ก้มลงกราบเพิ่นก้มลงกราบเพิ่นบัดนี้ผู้ลูกสาวน่ะว่า เอ้าพ่อ หางเพิ่นก็เป็นสีทองพ่อ
อา
ไปเหลียวเห็นหางเพิ่นเนาะอาจารย์แหลนบ่
แม่นครับแม่น
อ่าไปเหลียวเห็นหางเพิ่น หางเพิ่นก็เป็นสีทองดีแท้
อา
คืองามแท้ว่าลูกว่าลูกสาวว่า
อา
แต่ว่า อ่าเพิ่นแหยนเพิ่นผู้พาไปนั่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยู่ห้องอัน ห้องที่เพิ่นจำศีลอยู่น่ะ
อา
ห้องอ่าแปดเจ็ดหนึ่ง
แม่นครับแม่น มันก็มาตรงกับเลขเขาเจ้าเพิ่นตัดมาพอดีเนาะพี่น้องเนาะ
จ้ามันก็เลยมาตรงกับตัวนี้
แม่นก็ตรงกับ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
แต่แอดเองก็บ่ได้คุยกันกับเพิ่นเด้พี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็ตัดมามาตรงกันเป๊ะเลยก็น่าแปลกอยู่ครับพี่น้อง
จ้ามัน เนี่ยจ้าตรงกับตัวนี้แหละ
ก็น่าแปลกอยู่พี่น้อง เอฟ ซี ก็ไปพิจารณาเบิ่งเนาะ
แต่ว่าจังไงก็ต้องเสี่ยงเบิ่งก่อนจ้าต้องต้องต้องนั่นก่อน
ให้ เดี๋ยว เสี่ยงเบิ่งอีกจักเทื่อก่อนพี่น้องเนาะ
แมน หรือว่ามันสิเป็นจั่งใดเขาก็จะบอกจ้ะแต่ว่าถึงว่าชุดล่างที่เขาปล่อยไปแล้วเขาก็ค่อนข้างมั่นใจ
อืม
เพราะว่ามันได้เสี่ยงอ่ามือซ้ายมือขวาเนาะ
อืม
เสี่ยงเหมือนทุกคนแบบว่าเข้ากันนำกันเลยนะ
วิเคราะห์แล้ว
อ่า วิเคราะห์แล้วแต่ว่าชุดนี้นี่ เพิ่งมา
อา
อันนี้เพิ่งมา เดี๋ยวเขาจะให้มือซ้ายมือขวาวิเคราะห์ให้จ้ะ
เดี๋ยวสิเสี่ยงมาอีกเทื่อหนึ่งจะย้ำกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
มันจะเสี่ยงอีกจ้ะเพราะว่าเขาก็ปล่อยไปตามเพิ่นเอามาให้
เออเขาก็มาฮอดก็เลยส่งเลย
แม่น แล้วก็คันสิเขียนไปหมดสงสัยเพิ่นเราสิว่าเราก็เลยเฮ็ดเป็นตัวกันเป็นหนึ่งแปดกับเจ็ดสี่
อา
อ่าคันสิใส่กันไปนี่ก็จะหลายนะเราก็เลยว่าสำหรับผู้มักสองตัวนี้
อืม เอา
อ่าถ้าบ่มักก็ฝ่ายนี้จ้ะ
เอาก็
เนาะ
ต้องมาฟังกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะก็จั่งมาเบิ่งความฝันแล้วก็ประกอบกันอีกเทื่อหนึ่งครับ
จ้ะ อ่า
แต่ว่าก็คลิปนี้ก็สิได้ทิ้งท้ายด้วยโชคๆมั่นๆร่ำๆรวยๆกันสู่ผู้สู่คนครับพี่น้อง
จ้ะ
เอฟ ซี ทุกท่านกับตัวเลขเจ็ดหนึ่งแปดห้า เจ็ดห้าติดตัวกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านหนึ่งแปดเจ็ดสี่เจเอียงครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเราโชคๆมั่นๆร่ำๆรวยๆสู่ผู้สู่คนครับฝากด้วยนะพี่น้อง ผมก็จะเอียงฝากกดติดตามฝากกดไลค์กับฝากกดแชร์พอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ผมกับเจเอียงสิริลาไปก่อนสวัสดีงามครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ